สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักตัวท็อปนะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดของทางค่าย KOMATSU มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น KOMATSU รุ่น ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่น แปด นะฮะลูกค้าครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับนี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะซึ่งถ้าเกิดจะให้เทียบตัวนี้นะฮะกับรุ่นที่ขายที่ศูนย์ที่ KOMATSU บางกอกไทยแลนด์บ้านเราเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่าศูนย์บ้านเราเนี่ยไปอีก สอง รุ่นนะครับอ่าเพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยยังขายตัวใหม่ล่าสุดแค่รุ่น หก นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น แปด และแน่นอน เจ็ดแปด ใหม่กว่าศูนย์บ้านเราไปอีก สอง รุ่น แล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่อย่างนี้เนี่ยรูปทรง body ของเขานะฮะก็จะมาเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยก็จะเพิ่มความบึกบึนนะฮะเพิ่มความ modern เข้าไปนะครับนี่รูปทรงด้านหลังเนี่ยหล่อสวยเคมากๆนะครับแล้วก็พัดลมด้านหลังแน่นอนระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะความเร็วรอบก็จะหมุนเร็วขึ้นตามความร้อนของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับนี่แล้วก็สเปคของเขานะฮะเป็นสเปคยางตันแบบนี้นะครับผมตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับนี่สเปคยางตันใช้งานกันได้ยาวๆไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีรั่วจะมีโดนตะปูเจาะหรือเปล่านะฮะไม่ต้องกลัวเลยใช้ได้ยาวๆได้เลยนะครับ หกเจ็ด ปีเนี่ยมีแน่นะครับตัวนี้นะครับนี่สวยนะครับตัวนี้นะครับอ่าแขนเขินรอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับเนื้อบุ้งกี่ก็มาเนื้อเต็มแบบนี้เลยนะครับสภาพดีมากๆนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของเกียร์แน่นอนรุ่นใหม่อย่างนี้ก็จะเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับอ่าเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกซึ่งการใช้งานในบอกได้เลยว่าง่ายมากๆเพราะว่าเขาใช้งานเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับอ่ะแต่ว่าเจ้าตัวเกียร์เนี่ยเดี๋ยวผมพาขึ้นไปลองด้านบนอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูสภาพลูกเกียร์ของเขากันก่อนนะครับใกล้ๆนะฮะนี่ นะครับแห้งกริบนะฮะบอกเลยนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะสภาพเกียร์แห้งสวยดีมากๆนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาปิดท้ายด้วยสภาพภายในของเขานะครับไปตัดไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับพอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะลูกค้าครับก็คือเครื่องยนต์ของเขานะฮะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานนะฮะเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU สี่ ดี เก้าห้า แอล นั่นเองนะครับนี่วางเรียงเป็นแนวนี้เลยเดี๋ยวดูสภาพไปทีละฝั่งนะครับอันนี้เป็นฝั่งเทอร์โบของเขานะครับนี่ นี่นะครับสภาพหน้าตาฝั่งเทอร์โบนะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวเดินอ้อมมานะฮะดูในส่วนของฝั่งหัวฉีดให้ดูด้วยนะครับนี่นะครับฝั่งหัวฉีดนะครับ ครับผม สี่ ดี เก้าห้า แอล นะครับสภาพเครื่องก็แห้งๆสวยๆดีปกตินะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวปิดฝาก่อนลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะฮะมาลองขับ test ในส่วนของแรงปั๊มกับเกียร์ของเจ้าคันนี้กันต่อเลยนะครับไป นี่นะครับถัดขึ้นมาภายในนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะของเจ้าตัว KOMATSU WA หนึ่งร้อยรุ่นแปดคันนี้นะครับเนี่ยเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะหุ้มพลาสติกที่เบาะมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าดีมากๆตัวนี้นะครับแล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับพวกแอร์การทำความเย็นของเขานะฮะก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้เลยเอาไปเนี่ยลุยงานบ้านเราได้สบายๆเลยนะครับนี่ control เป็น control เดียวแบบนี้ตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับนี่ขึ้นลงซ้ายขวาคว่ำหงายนะครับเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูนะครับนี่นะฮะ นี่กดตัวเราได้นิ่มๆสบายๆนะครับแรงปั๊มนี่บอกได้เลยว่าแรงดีนะฮะพร้อมลุยนะครับนี่จังหวะการยกแขนนะครับนิ่มนะฮะตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับนี่ ปั๊มแรงนะฮะตัวนี้นะครับถัดมาในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้อย่างที่บอกไปเวลาการใช้งานเนี่ยคือง่ายมากๆลูกค้าครับแค่ผลักหน้านะฮะก็จะเดินหน้าถอยหลังก็คือถอยหลังแค่นี้เลยง่ายมากนะครับแล้วก็พวกเกียร์ปั๊มพวกนี้เนี่ยการใช้งานของเขาเนี่ยจะต่างจากเกียร์ torque ธรรมดารุ่นเก่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเกียร์ torque รุ่นเก่าเนี่ยลูกค้าครับเวลาที่เราใส่เกียร์ไปแล้วปั๊บเนี่ยรถมันจะไหลทันทีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ปั๊มรุ่นใหม่เนี่ยไม่นะครับเวลาที่เราใส่เกียร์ไปแล้วเนี่ยรถจะไม่ไหลเราต้องทำการเหยียบคันเร่งของตัวรถก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดการใช้งานเกียร์แบบนี้นะครับนี่นะฮะอ่าคือใส่เกียร์ไปแล้วเนี่ยเหยียบคันเร่งค้างไปเลยนะครับเกียร์เขาถึงจะทำงานนะครับถ้าไม่เหยียบคันเร่งเกียร์จะไม่ทำงานนะครับนี่นะฮะแล้วก็เวลาที่เราผ่อนคันเร่งของตัวรถนะครับลูกค้าครับเขาจะเป็นการหน่วงนะฮะช่วยเบรกไปในตัวด้วยนะครับนี่สังเกตว่าผมไม่ได้เหยียบเบรกนะแต่ว่าจังหวะที่ผมผ่อนคันเร่งปุ๊บนะฮะนี่เขาจะชะลอความเร็วเบรกให้ไปเองแบบนี้นะครับนี่เป็นระบบของเขานะซึ่งบอกได้เลยว่าระบบนี้เนี่ยดีมากๆลูกค้าครับเพราะว่าถ้าเราขับใช้งานกันทั้งวันเมื่อไหร่เนี่ยเราจะขับได้สบายมากๆเลยนะครับนี่นิ่มสบายนะครับอ่าแล้วก็เรื่องความแรงของเกียร์คือของขึ้นชื่ออยู่แล้วพวกนี้เนี่ยเหยียบไปนี่แทบไม่ต้องรอรอบเลยนะลูกค้าครับเหยียบปุ๊บพุ่งปั๊บเลยนะครับนี่นะฮะแรงนะครับไวนะครับถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหารถตักไซส์ หนึ่งจุดสอง คิว นะฮะต้องการความแรงทำงานไวนะฮะประหยัดนะฮะใช้งานกันยาวๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องความนิ่มความคล่องตัวนะฮะขึ้นชื่อมากๆเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยนิ่มนะฮะคล่องตัวสูงขับมือเดียวหมุนพวงมาลัยมือเดียวก็สบายๆชิวๆไม่เหนื่อยเลยนะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว KOMATSU WA หนึ่งร้อยรุ่นแปดคันนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU นะครับ WA หนึ่งร้อยรุ่นแปดคันนี้นะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าได้ต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับตลอดใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแล้วก็พวกแรงปั๊มนะฮะเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นระบบครบแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของเขาไม่แพงด้วยนะฮะอยู่ช่วงล้านกลางๆเท่านั้นนะจ๊ะก็จะได้ตัว ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อย รุ่นแปดตัวท็อปรุ่นใหม่แล้วส่วนนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะฮะให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะครับสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ